เปิดมุมมองลึก วิเคราะห์การเล่นของ Florian Wirtz นัดล่าสุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดของลิเวอร์พูลเขาคือดาวรุ่งค่าตัวแพงที่หลายคนตั้งคำถามว่าจะคุ้มไหม แต่หลังจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดกับแอตเลติกบิลเบาเขากำลังเริ่มตอบคำถามนั้นด้วยฟอร์มในสนามครับ เขาคือ Florian Wirtz จุดยืนในสนามอิสระแบบหมายเลขสิบ ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ สอง เมื่อคืนลิเวอร์พูลส่ง Wirtz ลงเป็น playmaker ตัวกลาง หรือที่เรียกกันว่าหมายเลขสิบ แต่สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่แค่การยืนตรงกลางสนามเฉยๆ Wirtz ได้รับอิสระเต็มที่จาก Arne Slot ในการลอยตัวไปทุกพื้นที่ของแดนบน เขาอาจเริ่มจากกลาง แต่เราจะเห็นเขาลงต่ำมารับบอลบางจังหวะ drift ไปทางซ้าย ดึงกองหลังเปิดพื้นที่ให้เพื่อน แล้วจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาในกรอบเขตโทษ เหมือนผีหลอกกลางแนวรับคู่แข่ง พูดง่ายๆคือ Wirtz ไม่ใช่แค่ตัวปั้นเกม แต่เขาเป็นคนเชื่อมโลก ระหว่างมิดฟิลด์กับกองหน้า การสร้างสรรค์ที่มองไม่เห็นจาก scoreboard ถ้าดูเฉพาะตัวเลข คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่มีประตู ไม่มีแอสซิสต์แต่ถ้าคุณดูเกมแบบละเอียด จะเห็นว่าเขาเป็นตัวสร้างจังหวะก่อนจังหวะสุดท้ายอยู่หลายครั้ง เขาเล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีมาก ปล่อยบอลในจังหวะที่ทำให้เพื่อนเล่นง่าย และแม้จะมีคู่แข่งเข้ามากดดัน เขาก็ยังหาพื้นที่ว่างให้ตัวเอง หรือให้เพื่อนร่วมทีมได้เสมอ นี่แหละคือเหตุผลที่สล็อตถึงบอกว่า Wirtz ช่วยเติมความคิดสร้างสรรค์ที่เราขาดไปหลังจากไม่มีเทรนต์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ และต้องย้ำอีกครั้งว่านี่คือเด็กอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ยังมีจุดต้องพัฒนา ถึงจะโชว์ฟอร์มไม่ดี แต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องปรับครับหนึ่งคือเรื่องความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย เขามีจังหวะยิงแต่ยังไม่คมพอ และยังไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ในแมตช์นี้ อีกอย่างคือการดวลตัวต่อตัวบางจังหวะที่เสียบอลง่าย ซึ่งก็อาจเป็นเพราะเพิ่งปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ยังไม่เข้าจังหวะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดแรกๆแบบนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่การยิงได้กี่ประตู แต่คือเราเห็นศักยภาพ และเรารู้ว่าเขาเล่นได้ในระดับไหน สิ่งที่แฟนหงส์ควรจับตาหลังจากนี้ เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนคงเริ่มคลายความกังวล Wirtz ไม่ได้แค่ดีบนกระดาษ แต่เขากำลังปรับตัวเข้ากับระบบของสล็อตได้จริง และดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นศูนย์กลางเกมรุกในฤดูกาลใหม่ ลองวิภาพนะครับ ถ้า Wirtz อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แล้วมีซาร่ากักโปและอิคิติเก้วิ่งทำทางรอบตัว ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่เดาทางยาก และอันตรายในทุกพื้นที่ของสนามแน่นอน สรุปส่งท้าย Florian Wirtz อาจยังไม่ได้เปล่งประกายเต็มที่ แต่เขาแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานที่มั่นคง ความมั่นใจ และไอเดียสร้างสรรค์ที่หาไม่ได้จากนักเตะธรรมดา เขาไม่ใช่แค่จิ๊กซอว์ เขาอาจเป็นคนต่อภาพทั้งหมดของสล็อตก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชม RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบลึกแต่เข้าใจง่าย ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนหงส์ของคุณด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ